ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Reidoz Channal วันนี้นะครับ ผมว่าหลายๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้อยู่นะครับ คงต้องเคยดูซีรีส์เกาหลีกันมาบ้างไม่มากก็น้อยแน่นอนครับผม ซึ่งก็มีหลากหลายแนวปนกันไปนะครับ ไม่ว่าจะแนวสืบสวน ข้ามเวลา หรือแม้กระทั่งดราม่า ก็มีให้เลือกชมกันอยู่มากมายเลยนะครับผม อีกหนึ่งแนวที่ถือว่าเป็นพล็อตยอดฮิตเลย ก็คงหนีไม่พ้นแนวย้อนยุคนั่นเอง อย่างเช่น ยุคสมัยโชซอนหรือโครยอเป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูแนวย้อนยุคคงคุ้นตากับสาวงาม ที่เป็นผู้บรรเลงเพลงให้แก่เหล่าขุนนาง หรือแม้แต่ผู้มียศศักดิ์สูงอย่างเช่นกษัตริย์นะครับ ซึ่งหลายๆคนนั้นก็คงรู้จัก แต่ก็มีอีกหลายคนที่ไม่รู้จักว่าพวกเธอเหล่านั้นเป็นใครและมีที่มายังไงครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับผม จากที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นี้นะครับ สาวงามที่คอยบริการเหล่าคนมีเงินเรียกว่ากีแซงครับ โดยกีแซงนั้นคือผู้ที่คอยบรรเลงดนตรี ร้อง รำ ทำเพลง หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นเหมือนศิลปินแห่งโชซอนนั่นเอง กีแซงถูกจัดอยู่ในชนชั้นซอนมินครับ ซึ่งถือเป็นชนชั้นต่ำที่สุดในสังคม อยู่ในชนชั้นเดียวกับทาสหรือคนรับใช้ รวมถึงคนฆ่าสัตว์ หมอดู ตามประวัติศาสตร์นะครับ ว่ากันว่ากีแซงนั้นมีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์โครยอเลยทีเดียว ซึ่งหญิงที่จะมาเป็นกีแซงนั้น ส่วนใหญ่จะมาจากครอบครัวที่ล้มละลาย การฝึกฝนของกีแซงจะเริ่มต้นตั้งแต่ยังเล็กๆ เรียนเกี่ยวกับศิลปะแขนงต่างๆนะครับ เช่น การขับร้อง การเขียนพู่กัน การแต่งกลอน หรือแม้กระทั่งการแพทย์ก็ได้รับการฝึกฝนเหมือนกันครับ เพื่อเตรียมตัวสำหรับบำเรอเหล่าแขกในหอนางโลม หรือในงานสังสรรค์ของผู้ว่าจ้างที่เป็นชนชั้นสูง เมื่อถึงวัยอันควรก็จะมีการรับแขกครั้งแรกครับ ซึ่งถือเป็นวิธีอย่างหนึ่งของกีแซง หากผ่านการรับแขกครั้งแรกแล้ว ก็จะถือว่าเป็นกีแซงอย่างสมบูรณ์แบบ สามารถสวมผมคาเชได้ครับ ผมคาเชนี่มันจะเป็นแบบกลมๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นอินเสิร์ตให้ดูนะครับผม กีแซงนั้นสามารถแต่งงานนะครับ แต่ก็มีกฎบังคับไว้ด้วยเหมือนกัน คือหากแต่งงานกับขุนนาง จะได้เป็นเพียงอนุภรรยา นอกเสียจากจะแต่งงานกับชนชั้นซอนมินเหมือนกัน โดยสถานภาพนี้จะตกสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเลยครับ แม้สามีจะเป็นขุนนางชั้นบันยองหรือชั้นสูง แต่บุตรที่เกิดจะเป็นได้แค่เพียงชอนมินครับ นี่เป็นกฎที่ไม่มีผู้ใดละเมิดได้ แต่ในประวัติศาสตร์ก็มีผู้ที่ละเมิดได้อยู่สองคนครับ นั่นคือจางนกซู พระสนมซุกยงในองค์ชายยองซัม และชองนานจอง สตรีผู้เฉลียวฉลาด อนุภรรยาของยุนวอนฮยอง ที่ช่วยสมเด็จพระมเหสีมุนจอง จนได้รับแต่งตั้งเป็นจองคยองบูอิน ฮูหยินระดับหนึ่งขั้นเอกครับผมกีแซงที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ของเกาหลีมีหลายคนเลยครับผม แต่ที่มีชื่อเสียงมากๆคงไม่พ้นสามคนนี้ครับ นั่นคือฮวางจินฮี เธอคนนี้นะครับมีชีวิตอยู่ในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพัน ห้าร้อยหก ถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ในสมัยของพระเจ้าชุนจงนั่นเอง เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่ามีความสามารถไม่แพ้บุรุษเลย คนที่สองคือชองนันจอง มีชีวิตอยู่ในช่วงของพระนางมุนจอง ซึ่งเธอเป็นมันสมองของพระนางมุนจองในการครองอำนาจเลยทีเดียว ส่วนคนที่สามคือจางนกซู มีชีวิตอยู่ในสมัยของพระเจ้ายอนซันครับ อย่างไรก็ตาม แม้ว่ากีแซงจะได้ชื่อว่าเป็นนางลมก็ตาม แต่กีแซงจะเป็นผู้ที่ขายความงามและศิลปะ จะไม่ขายเรือนร่าง ซึ่งแตกต่างกับโสเภณี แต่ก็ยังมีกีแซงบางส่วนที่ยอมขายศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับสิ่งของที่มีค่า จึงทำให้กีแซงถูกเหมารวม และทำให้ดูไม่ดีในสายตาของคนในยุคนั้นครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของกีแซงนั่นเอง ที่จริงในประวัติศาสตร์ของเอเชียนี้ ในญี่ปุ่นก็มีผู้หญิงงามที่ขายศิลปะเหมือนกับกีแซงนะครับ ซึ่งเราจะรู้จักกันในชื่อว่าเกอิชานั่นเองครับผม ถ้ามีโอกาสข้างหน้าผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับเกอิชานะครับ ถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือถ้าจะขอเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันครับ และวันนี้ผม Reidoz Channal ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ